เพื่อนๆลองดูภาพดินชนิดต่างๆต่อไปนี้ แล้วช่วยกันคิดนะครับว่าดินต่างชนิดกันมีกระบวนการเกิดเหมือนหรือแตกต่างกันครับ
เฉลยนะคะ คำตอบคือ แม้ดินต่างชนิดกัน ก็มีกระบวนการเกิดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ
หลายคนน่าจะทราบต่อกันแล้วใช่ไหมคะว่า กระบวนการเกิดของดินเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งทำคิ้วขมวดนะคะ เพื่อนๆจะได้ศึกษากระบวนการเกิดของดินณบัดนี้เลยค่ะ ดินมีต้นกำเนิดมาจากหิน ซึ่งถูกกัดเซาะผุพังจากการกระทำของสิ่งต่างๆ แล้วแตกสลายเป็นเศษหิน จากนั้นจึงผสมรวมกับซากพืช ซากสัตว์ที่ทับถมกัน จนกลายเป็นอินทรีย์วัตถุค่ะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานทีเดียวเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เมื่อดินได้ถือกำเนิดขึ้นณสถานที่ต่างๆแล้ว เพื่อนๆทราบไหมคะว่า ดินที่ถือกำเนิดจากสถานที่หนึ่ง อาจจะต้องมีการย้ายไปสู่อีกสถานที่หนึ่งด้วยนะคะ และที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะปัจจัยในการพัดพาดินจากแหล่งกำเนิดไปยังสถานที่ต่างๆนั่นเองค่ะ โดยปัจจัยที่สำคัญในการพัดพาดินจากแหล่งกำเนิดไปยังที่ต่างๆ มีสามปัจจัย ได้แก่ ลม น้ำ และการลาดเอียงของพื้นที่ การพัดพาดินที่เกิดในประเทศไทย ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลายนั้น น้ำจะเป็นตัวการสำคัญในการพัดพาดินจากบริเวณหนึ่ง ไปอีกบริเวณหนึ่ง ตามความลาดเอียงของพื้นราบค่ะ เอาละค่ะ เมื่อดินได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เรามาดูกันต่อนะคะว่า สมบัติบางประการของดินนั้นเป็นอย่างไร สมบัติของดินแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆได้แก่ สมบัติทางกายภาพ สมบัติทางเคมี สมบัติทางชีวภาพ และสมบัติด้านธาตุอาหารพืช สมบัติเหล่านี้เป็นผลมาจากปัจจัยและกระบวนการเกิดดินที่แตกต่างกัน ซึ่งส่งผลต่อลักษณะของดิน ชนิดของพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ขึ้นปกคลุม และความเหมาะสมในการใช้ประโยชน์ที่ดินที่แตกต่างกันไปอีกด้วยค่ะ เรามาดูลักษณะของสมบัติแต่ละตัวกันนะคะ เริ่มจากสมบัติทางกายภาพก่อนเลย สมบัติทางกายภาพของดิน เป็นลักษณะภายนอกของดินที่สามารถมองเห็นและจับต้องหรือสัมผัสได้ ตัวอย่างสมบัติทางกายภาพเช่น สีของดิน เนื้อดิน เพื่อนๆลองสังเกตสมบัติทางกายภาพของชั้นหน้าตัดของดินต่อไปนี้นะคะ เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย เราเคยเรียนในคาบที่แล้วกันไปแล้วว่า ดินจะมีลักษณะเป็นชั้นๆ ศึกษาได้จากชั้นตัดของดิน โดยดินที่อยู่ในระดับความลึกต่างกัน จะมีลักษณะต่างกัน ซึ่งเกิดมาจากองค์ประกอบของดินในแต่ละชั้นที่มีความแตกต่างกัน ดังนั้น ดินจึงถูกแบ่งเป็นสี่ชั้น ตามเกณฑ์องค์ประกอบและคุณสมบัติของดินแต่ละชั้น เพื่อนๆยังจำได้ไหมคะว่า แต่ละชั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ เราไปทบทวนพร้อมกับพี่ยูเรนัสกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ เรามาทบทวนชั้นหน้าตัดของดินในแต่ละชั้นกันนะครับ ชั้น โอ เป็นดินชั้นบนสุด มีการผุพัง ทับถมของซากพืชและซากสัตว์ และเป็นชั้นที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช จึงพบรากของพืชกระจายอยู่ทั่วไป ชั้น A เป็นชั้นที่ประกอบด้วย อินทรีย์วัตถุที่สลายตัวแล้วคลุกเคล้ากับแร่ธาตุในดิน ชั้น B เป็นชั้นสะสมของตะกอนและแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งถูกชะล้างมาจากดินชั้นบนและชั้นสุดท้าย ชั้น C เป็นชั้นของหินผุและเศษหินที่แตกหักออกจากหินดินดานครับ
สมบัติของดินประการต่อมาคือ คุณสมบัติทางเคมีของดิน คือ คุณสมบัติของดิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะตรวจสอบได้ด้วยความรู้สึกจากการเห็นด้วยตา และสัมผัสด้วยมือ แต่จะต้องอาศัยวิธีการวิเคราะห์ หรือกระบวนการทางเคมีเป็นเครื่องชี้บอก เช่น ความเป็นกรดเบสของดิน ที่ได้จากการทดสอบด้วยกระดาษวัดค่า พี เอช ค่ะ ต่อมาคือสมบัติทางชีวภาพของดิน ซึ่งก็คือคุณสมบัติของดินในด้านความสมดุลของจุลินทรีย์ และสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆในดินค่ะ ผ่านไปสามประการแล้วนะคะ สำหรับสมบัติประการสุดท้ายของดินคือ สมบัติด้านธาตุอาหารพืช ซึ่งหมายถึงธาตุอาหารต่างๆที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช จากภาพเพื่อนๆจะเห็นว่าในจำนวนธาตุอาหารที่พืชจำเป็นต้องใช้เพื่อการเจริญเติบโตออกดอกออกผล ซึ่งมีอยู่ สิบหก ธาตุนั้น มี สาม ธาตุที่พืชได้มาจากอากาศและน้ำ คือคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ส่วนอีก สิบสาม ธาตุนั้น พืชต้องดูดดึงขึ้นมาจากดิน ซึ่งธาตุเหล่านี้ได้มาจากการผุสลายตัวของส่วนที่เป็นอนินทรีย์วัตถุ และอินทรีย์วัตถุ หรือฮิวมัสในดิน สามารถแบ่งตามปริมาณที่พืชต้องการใช้ได้เป็นสองกลุ่มคือ มหาธาตุ และจุลธาตุ มหาธาตุ หรือธาตุอาหารที่พืชต้องการใช้ในปริมาณมาก ที่ได้มาจากดินมีอยู่ หก ธาตุได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถัน ส่วนจุลธาตุ หรือธาตุอาหารที่พืชต้องการใช้ในปริมาณน้อย มีอยู่ เจ็ด ธาตุได้แก่ โบรอน สังกะสี เหล็ก ทองแดง แมงกานีส โมลิบดีนัม และคลอรีนค่ะ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารในกลุ่มมหาธาตุ หรือจุลธาตุ ต่างก็มีความสำคัญ และจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชไม่น้อยไปกว่ากัน เพราะความจริงแล้ว ธาตุทุกธาตุมีความสำคัญต่อการดำรงชีพของพืชเท่าๆกัน จะต่างกันแต่เพียงปริมาณที่พืชต้องการเท่านั้น ดังนั้นพืชจึงขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้ หากพืชขาดธาตุอาหารแม้แต่เพียงธาตุเดียว พืชจะหยุดการเจริญเติบโต แคระแกรน ไม่ให้ผลผลิต มีลักษณะทางกายภาพเปลี่ยนแปลงไป เช่น สีของใบ ลักษณะของใบ ลักษณะของลำต้นเปลี่ยนแปลงไป และตายในที่สุด เอาละค่ะเพื่อนๆ เรามาสรุปความรู้จากบทเรียนเรื่อง การกำเนิดดิน และสมบัติบางประการของดินกับพี่ยูเรนัสกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับน้องๆ มาครับ พี่ยูเรนัสจะสรุปความรู้เกี่ยวกับการกำเนิดดิน และสมบัติบางประการของดินให้ฟังครับ ดังนี้ครับ ดินมีต้นกำเนิดมาจากหิน ซึ่งถูกกัดเซาะผุพัง ผสมรวมกับซากพืช ซากสัตว์ ที่ทับถมกัน กลายเป็นอินทรีย์วัตถุ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้จะใช้เวลายาวนาน ลม น้ำ และการลาดเอียงของพื้นที่เป็นปัจจัยที่สำคัญในการพัดพาดินจากแหล่งกำเนิดไปยังที่ต่างๆ ซึ่งส่งผลต่อลักษณะของดิน ทำให้ดินแต่ละที่มีสมบัติต่างๆกัน โดยสมบัติของดินแบ่งเป็นสี่ประการคือ สมบัติทางกายภาพ สมบัติทางเคมี สมบัติทางชีวภาพ และสมบัติด้านธาตุอาหารพืชครับ